อะไรก็
คือว่าสิขอขมาคือบอกว่า แนวใดลูกเฮ็ดผิดลูกล่วงเกินก็อภัยให้ลูกเด้อพ่อเอ้ย
โอ้ยมันจะสอนนะแม่จะบอกเองเหรอ
ตอนไปตอนมา
ว่าไปตัว
เออมันบ่เป็น
พุทธอาราธนาธรรมะอาราธนาสังฆอาราธนาพวกเอ้ยแนวใดผิดพลาด ขออภัยขออโหสิ
นั่น อันนี้บ่เป็น
นั่นน่ะ
บ่เป็นมันกูยังไม่ออก
นั่นเนาะมาตอนนี้มาบ่ายมาบ่ายตาเร็วผู้ใดบ่าย
เอาน้ำมาแม่มาสูง
เอามาเป็นความเหรียญถ้าเห็นแล้วคือเห็น มีครั้งเดียวครับ
บุญคุณลูกกูนี่ไป ไปที่ไปบ้านไป
เอาสูงก่อน
ที่ได้ดีๆมาก
ถือเอาเฮ็ดก่อน น้ำกลนน้องนี่
ยายออก
ย่านจะไม่ได้ปลูกเลี้ยงสิปลูกให้แล้วแม่
เฮ็ด
น้อง น้อง ใส่ล่ะมาส่งน้ำย่ายเร็วตากับย่ายเร็ว
งามหมด ทุกคน
เด้อแม่เด้อแนวใดก็ให้อภัยเถอะ
ไพ่แม่สั่งแต่ยามเมา
ห่วย
ยามบ่เมาก็บ่สั่งดอก
แม่นบ่
ไปท่านไว้เมาดี อย่าทำเมา
หักคือเก่าล่ะ
ตักน้ำสูง
หักคือเก่าล่ะ
ไปถูกว่ากัน
เอาเนี่ย
มา
เด้อ
เออให้ที่กัน
ผูกแขนกัน
เงิน ลูกหลานสาวเด้อ
ไปนั่ง พันเลยวะ ปลูกคน มา
ไว้ได้เป็นพันบ่ได้
หักก็ได้เนาะพอเนาะ
แม่น
แต่แม่ยังหักข่อยเนาะ
เออนั่นแม่น
สร้างอยู่เด้หั่นสร้างอยู่หั่นนะ
ให้
หันหัก
ภาพแข็งแรงยัง
ดีกวดใจ ให้อยู่ดีมีแห้งรวยๆลูกบ่อยากเลื่อนคำ
หลานไป
ไหลน้องทองไหลมา
บอกไป
ร้านเฮ็ดหยังกะ
มึงบอกมึงได้ มึงบอกมึงได้อยู่ บางทีมันบอกเป็นนี่นี่งั้นเนาะ ว่ามันก็บอกเป็นว่ะ
ห่วยเกิดเป็นพ่อมันต้องบ่เป็น
เป็นบอกคนเนาะ
คือบ่เดขา
แล้วก็ถ่ายรูปไปเนี่ย
ว่า
เดขาลงมา
เนาะ
เอาแล้วเลื่อนอะไร
อุ้ย
เลื่อนส่งมาป่ะ
เดี๋ยวเลย
เดขาลง
แม่เอ้ยแน่เลยก็อย่าถือซา
อยากบืดบ่อยาก
บ่อย่าถือซาให้ลูกร่ำรวย
เออลำรวยออก
แล้วเสียเลี้ยงเองเอ้ยออกรถสิพาแห่อ้อมบ้านรถ
เออ
ดีให้กวดนี้ดีกวดเขาให้อยู่ดีมีแห้ง
ไปไปไปมา
เงินทองไหลมา เทมา
โอ้ โอ้
เอาไป
ให้ไผนี่
นั่นหลานสาวด้วยนะหลานสาวฝากมาให้
นั่น
นั่น
เป็นพันหมดมา500บ่ได้
เอาที่ให้อีกอยู่
มันว่าพันหนึ่งหมด
ขี้โกงด้วยนี่
ที่ให้อีกอยู่
ขี้โกงอยู่
ใส่ไปเท่านี้ก่อนเดี๋ยวจะให้อีกดอก
ใส่
ยัง500ว่าให้หลายให้หลายหลายหลาย
ให้เป็นครู่หรือเป็นหยังล่ะเป็นหมอบ่
นักก็ยังก็
เป็นตำรวจเอ
คนน้อยก็ว่า500
เป็นไม่ จะเป่าห่วงเงินไหลพ่อหวยพ่อแม่
รวยว่า
กราบยายกราบ เร็ว
เดี๋ยวอีกแขนก่อน
เรียนหนังสือเก่งๆก็มูเด้อล่ะเด้อนี่ล่ะแข็งแรง
มาลำด้วย
เป็นครูเป็นนาย
นั่นล่ะ
เนี่ย ลูกสาวหลาที่เป็นเจ้านาย
เดี๋ยวจะให้อีกดอก
สามครั้ง
เอาไปใส่ก้อนเนี่ย
สามครั้งกราบแบ
หลายเมื่อหลาย
แบมือเออ
เก็บไปคือเก่าล่ะ
เอออย่าให้คือเก่าล่ะ
เอาหมึงน้องไปได้ไหม
เอาบางน้องไปไหน
ได้สองมือเลย
สองมือ
ได้สองมือเลยบ่
เข้ามา ไอ้เอฟเนี่ย
ไม่ได้ใหญ่อ่ะ
ไอ้เอฟเนี่ย
ขออยู่ด้วย
เอฟเนี่ย
ติ้มมาเร็ว
เงินที่เฮียถุงเลยจะเป่าไปถุงเลย
เว้ยกูไปใส่ด้วยมื้อนี้กูสิอยู่กับพ่อเฒ่าวะ บอกอยู่
เอาซ้ายซ้าย
นั่นแหละมันอยู่กับพ่อเฒ่ามีเงินหลาย
นั่นผู้หลัก
เอาไว้ลูก
นี่ปลูกให้ร้าน
เอ้ย
ไอ้ผู้ก็เอายา
จับไปดอก จับไปดอก
ไอ้ได้ดี ไอ้เหตุการณ์ในงาน
มาแม่พ่อพี่มาต่อคิว
มาออกลามา แต่ละเอฟอ่ะ
ไป
ให้เป็นตำรวจ
เรียนเก่งๆให้ได้เป็นเจ้าคนนายคน
เออจะว่ากัน
เออละ
แคน
เป็นเจ้านายคน
แคนมาพี่มาละ
เดี๋ยว
อันเราบอก
ไป
จะไปส่งน้ำยาย
มาเร็ว
บัดนี้ไปตรงน้ำตาแล้วบัด
เป็นตำรวจตำนายเป็นเจ้านาย
ครับผ
เป็นอีเด้อบักหลาแม่
ดีก็ได้
ยายจะได้เห็นเลย
ได้ดีๆกับครับผมเอาตัว
เหมือนลูกหัว
ผูกแขนน้ำเนี่ย
เดี๋ยวเราผูกแขน
ผูกแขนน้ำนบมือกราบสามเที่ย
ดีกว่า วัดข้าว
กราบคนมันกราบสามเดียกราบพระพุทธเจ้าก็สามเดียกัน
บ่ไปยังไอ้ลุง
ไม่
ไอ้ลุงให้พรแล้ว
อันนี้เป็นนายเด้อลูกหลานเลยตำรวจตำนาย
เอาอะไรอีก
ตำรวจยึดทหาร
เด้อ
มันว่ามันอยากได้ไปผูกแขน
น้องยาวอะไรอีก
ผูกแขน
เอาว่าแม่มึง
ผูก
แนงนี่
หัวหุ่นนะ
เออนั่นแหละ
เจ้ายังบัดนี้
เอาวิโรนี่ไปผูกแขนไปต้นนั่งอ่ะ ได้ดี
สองก้อนสองตีนก่อน
ลูกไป เอาน้ำมา
นะ
น้ำหอมนี่
ลูกหลานกูให้
บ่แม่นลูกหลานน่ะลูกคักๆนี่
โอ้ย
แล้วก็เอาตั้งใจฟังเขาหน่อยสิ
น้ำหอมลูบหัวให้ มีลูก
หลอกเนี่ย เป็นยังก็ได้
ค้าขายขึ้นรุ่งค่ำเมื่ออึดบ่อยากเทมาไหลมา ให้ปวดมือปวด
ทายหมดละตอนเด้แบ่งพัน แบบก็แบ่ง500
จักเราก็ทายเนาะตอนเดเงิน
ต่างฟ้า
มาเดไหมมาเดไหม
มันจะแก้ซักมันจะแก้เด้อ
โอ้ย
แก้เอาไว้
บ่เกี่ยวกับเงินกับคำดอก
ครับ
เจริญเจริญ
เสียแล้ว
เจริญ
เสียแล้วนะ
เจริญแล้ว
เสียแล้วล่ะ
แม่มึงเอาไป
แม่
ได้เปลี่ยนลอยก็อย่าง
อ้าวบอกน้องเขามาแล้วบัดนี้ เฮ็ดดีๆเด้เฮ็ดบ่ดีมันบ่ยอมเด้
บ่ยอม
จะขู่ตีเด้
มียังอยู่นี่เอื้อ เวลาผมมีหยังบ่
ตั้งใจ
มีสิ
ตั้งใจไร
หาเงิน
ดีใจ
ตั้งใจ
ตั้งใจไร ตานี่นี่ เด้อหลาย
สองตีนก่อน
ล้างตีนล้างมือ
ล้างมือ
ล้างมือบ่
ทำงาน
อยู่ดีทั้งสุข
ขึ้นเลย
กูงาม เออ
นะ
แก้
ลูกข่อย
มันจะแก้ไปตลอดก็ดี
เออเดี๋ยว
มาพันข้าวมันแตก เอากรอบ
ผมว่าตะวัน
คือบอกผ่าออกจากหัว
เอ้ย แต่ดีงามเลย
ยา
ตัวคือยาก
ยาบ่มีบริบ่มีผู้อยู่นำนี่ อยู่ดีมีแห้งตัวแข็งแข็งตัว
ดีจ้า เออ
เอาเงี้ยเงี้ยเงี้ย
เฮ็ดจังได๋มันซ้ำเนี่ย
เอาคือบ่สงก่อนนะคือบ่สงก่อนพ่อ
บ่ไปหยังพอที่หลัง
อย่าบอก
อีลุงที่หลัง